4 3 2 action ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พรุ่งนี้ test ตากแดดนะครับ กับงานหุ้มสติกเกอร์เคฟล่า 6D ครับ งานเหมือนคาร์บอน นะครับ ดูความฉ่ำว้าวเงางามนะครับ มิติ เงางามแบบนี้นะครับ โค้งเว้าเยอะมากครับ แต่เอาอยู่ครับผม <laughs> กูก็งงกับตัวเอง งานง่ายๆ เสือกทำไม่ได้ ดูเนี่ยโค้งเว้าลึกเสือกทำได้ แล้วแต่อารมณ์ feel ด้วยครับ วันนี้อารมณ์ดี feel มา ก็ นี่ครับ ความยากก็อยู่ตรงมุมโค้งนะมุมหักลงไปเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ test ครับ พร้อมส่งคืนลูกค้า ดูว่า มันจะหดมันจะย่นไหม ถ้าไม่หดไม่ย่นก็ส่งคืนลูกค้าครับ ฉ่ำว้าวตรงรุ่นที่สุดแล้วครับ สติกเกอร์เคฟล่า 6D ติดโดย นี่ครับ